อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับจ้องไปที่ซอยสายลม
ซอยสายลม
ใช่ครับ
มีอะไรที่นั่นครับ
ที่ทำการของกสทช
<laughs> ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเปิดการประมูลวงโคจรดาวเทียม
อือฮึ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไล่เรียงกันไปในอดีตเขาใช้ระบบคือการให้สัมปทาน
ครับ อืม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 ครับ
ถูกไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นบัตรหรือเรียกเป็นอะไร แต่เป็นในเชิงเรื่องของการให้สิทธิ์
อ่ะ อ๋อ
สิทธิ์เป็นระยะระยะเวลา
อ่า เขาจะเรียกถ้าดูแบบนี้น่าจะเป็นไลเซนส์เป็นใบอนุญาตในการใช้สิทธิ์วงโคจรเออประมาณนี้เนาะถ้าถ้าเป็นทางการ
อะไร อ่า นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการบริหารจัดการโดย THCOM นี่แหละ
อ่าอ่าใช่ใช่
มาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะมีทางบริษัท เอ็น ที
อือหือ
โทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เข้ามาเข้ามาบริหารจัดการอยู่อยู่ในวงโคจรของไทย
อือหือ อ่าอ่าใช่
ซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีวงโคจรที่ได้รับ สัมปทาน
อือหือ
ที่เป็นไลเซนส์เนี่ยมาจากทางองค์การสื่อสารในระดับนานาชาติ
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เขามีการแบบแบ่งแบ่งโซนแบ่งพื้นที่กันไว้
อือหืออือหือ
การบริหารจัดการดังกล่าวถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ยเขาก็จะมีการยึดยึดตัวตัววงโคจรนี่คืน
ครับ อ่าใช่ใช่
แล้วอาจจะมีการจัดสรรให้กับประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาที่ทางกสทชเองก็เลยมีการเปิดประมูลแล้วก็แบ่งเป็นห้าชุดวงโคจร
อ่าใช่ อือหือ
ที่มีการประมูลกันไปเมื่อวานนี้ถูกไหมฮะ
อ่าใช่เมื่อวานนี้แล้วก็ผลออกมาก็ต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะ
โอ้
แป๊บเดียวนะ
ถ้าเทียบกับการประมูล สี่จี ห้าจี
อ่าอ่าอ่า
เมื่อวานเราคุยกันเลยนะครับผมนึกออกอะไรนะนกเขาเออไม่ใช่นกเขา
อ่า นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
นกกระจอกที่กินน้ำเออ
อ่าคือเร็วมากอ่ะคือแป๊บแป๊บอ่ะ
ถ้าเทียบกับ สี่จี ห้าจี เนี่ย
อือหือ
ประมูลกันเป็นวันนะ
เออนั่นเนี่ย
หนึ่งชุดขึ้นความถี่ที่เขาประมูลกันเนี่ยคือสู้กันแบบยิบตา
ครับ อ่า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 
ในในในผู้ให้บริการแต่อย่างที่บอกแล้วว่าว่า
ครับ
เรื่องของการดูแลวงโคจรดาวเทียมเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะเฉพาะ
อืม
กว่าการประมูลขึ้นความถี่พวก สี่จี ห้าจี
ครับอืม
เพราะเราเนี่ยต้องบังคับโคจรดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศ
อ่าอ่าใช่
มันก็ต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษ
อ่าใช่แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานอย่างที่ด้วยเวลาที่แบบแป๊บเดียว
ครับ
นะนกกระจอกไม่ทันกินน้ำอย่างที่บอกนะฮะก็โอเคก็เป็นที่เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทางกสทชนี่ถ้าเมื่อวานนี้คือมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะจริงๆจบตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงละ
อ่าใช่
ก่อน สิบเอ็ดโมงเนี่ยเรียบร้อยละนะฮะแต่ว่าเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงประมาณสักบ่ายสองแล้วเมื่อวานนี้เนาะประมาณบ่ายสองกว่าผลปรากฏมาอย่างนี้ออกมาแล้วชัดเจนว่ามีห้าชุดวงจกวงโคจร
ครับ ถูกต้องครับ คืออย่าง อ่าถูกต้อง
แต่มีผู้เสนอราคาไปสาม
สาม
อีกสองไม่มีใครเสนอราคาเลย
ไม่มีใครเคาะราคาเลย
อ่าเดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งครับทีมงานขอกราฟิกไอ้ที่เป็นผลประมูลวงโคจรสักนิดหนึ่งอ่าเนี่ยคุณ คุณคุณจตุพรเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยทางกสทชนะครับก็มีทางท่านประธานนะครับมีแล้วก็มีคณะกรรมการอีกประมาณสี่ท่านเนี่ย
ฮะ ครับ อืม ครับ
ไปร่วมเป็นสักขีพยาน
อ่าอ่าอ่า
และวิธีการประมูลเขาคือเขาไม่ได้เรียงชุดนะคุณสุประชัย
อ่าเขาเขาสลับกันนะ
เพื่อเกิดความไม่ได้เปรียบและเสียเปรียบและและเป็นการสุ่มเขาใช้สุ่มอันนี้คือจับขึ้นมาว่าจะมีการประมูลวงโคจรไหนเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สาม
อืม อ่าอ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็ไล่เรียงกันมานะครับปรากฏว่า
ครับ
มีการไล่เรียงคือสลับจากล่างขึ้นบน
อ่าอ่าอะไรประมาณเนี้ยเออคือมันจะไม่เหมือนกัน
บางอันเนี่ยก็อยู่ตรงกลาง
อ่าอ่าอ่า
นะครับ แล้วก็เป็นที่มาที่มีการเคาะราคากัน
อือหือ
อย่างที่บอกว่าก็จะมีราคาเริ่มต้น
ครับ
อย่างที่เห็นใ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 นกราฟิกหน้าจอณเวลานี้นะครับอย่างที่อย่างที่บอกว่าวงโคจรชุดที่หนึ่งเนี่ยราคาเริ่มต้นที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ล้าน
ในกราฟิกเนี่ย ครับ อือหือ อ่า
เมื่อวานเป็นวงโคจรชุดสุดท้าย
อ่าที่ประมูล
ที่กสทช.
อ่าฮะ
เปิดให้ประมูล
อ่าแต่ว่าไม่มี
ไม่มีใครเสนอราคา
อ่าวงจร ห้าสิบจุดห้า อี นี่นะ
ครับ
ไม่มีผู้เสนอราคานะครับ
ครับ
แล้วก็วงจรที่สองก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า อี
อ่า
อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าผู้ที่เสนอราคาก็คือ THCOM ด้วยนะ
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เคาะไปทีสองที
เคาะไปสองรอบ
สองรอบอ่า
อ่าการเคาะสองรอบเนี่ยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
THCOM ที่เคาะทั้งสองรอบ
อือหือ
หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงเพราะอย่างที่บอกว่า
อ่าอ่า ครับ
ดูคือเหมือนอาจจะเคาะให้ชนะขาด
อ่าอ่าอ่า
ด้วยราคาที่มันเพิ่มขึ้นมา
อ่าอ่าใช่ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยหกสิบล้านบาท
ครับ
เคาะเข้าจริงๆนะสุดท้ายปิดที่ สามร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง ล้านบาท
อ่าถูกต้อง
อันนี้ในชุดที่สองอันนี้ผมไล่เรียงเป็นเป็นชุดอย่างนี้จะง่ายกว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็ชุดที่สามนะฮะเอ่อก็ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า อี
อืม
อ่าราคาเริ่มต้นสามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาท
ครับ
ปรากฏว่าก็เคาะแป๊บเดียวเองนะ
อ่าใช่
ราคาก็ไปปิดที่สี่ร้อยสิบเจ็ดบาทสี่เอ่อ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เอ้ย จุดสี่หนึ่ง ล้านบาทด้วยกัน
ครับ
THCOM ชนะไป
อ่าใช่
อ่าเป็นเคาะราคาสูงสุดไปนะครับอันนี้คือเอาง่ายคือ THCOM ได้ ชุดที่สองกับชุดที่สาม
ครับ
ไอชุดวงโคจรที่สี่เนี่ยครับวงโคจร หนึ่งร้อยยี่สิบหก อี ราคาเริ่มต้นถูกสุดเลยฮะ
อ่า
แปดล้านน้อยกว่าตังน้อยกว่าเงินในกระเป๋าตังคุณจตุพรอีกแปดล้าน้
โอ ครับ
อ่าปรากฏว่าคนที่เคาะและก็ชนะ ก็คือ เอ็น ที
อ๋อ
บริษัท เอ่อกสททเอ่อเอ่อการ โทรคมนาคมแห่งชาติอ่าเอ็นที
โทรคมนาคมแห่งชาติที่เป็นการรวมกันของ ที โอ ที กับแคท
ครับ อ่ากับแคทอ่าเคาะไป เก้าจุดศูนย์แปด ล้านบาท
อ๋อ
ต่ำสิบอีกนะไม่ถึงสิบล้านเอ็น
ครับ ครับ
ที นะครับแล้วก็ชุดที่ห้า ชุดที่เขาเรียกว่าวงโคจร หนึ่งสี่สอง อี เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
อืม
ไม่มีผู้เสนอราคา
โอ
อ่าก็เท่ากับว่าทั้งห้าชุดมีเคาะกันจริงๆแค่สามชุด
้ ครับ
แล้วสองในสามเป็น THCOM ที่ได้ไป
แล้วชุดที่ เอ็น ที เคาะก็ก็ราคาไม่ได้สูงเลยนะ
ไม่ได้สูงฮะ
ไอชุดที่ราคาสูงก็ไม่ได้มีการมาเคาะกัน
เออเออไม่เอาไง
ไม่เอานะ
เออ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 ครับ
เออก็น่าสนใจน่าน่าน่าสนใจและน่าน่าให้คิดตามต่อ
ครับเออ
ว่าไอ้ที่เคาะมา แปดเก้า ล้านเนี่ยไปทำอะไรต่อ
อ่าฮะ อ่า
แต่อย่างที่บอกว่าชุดที่สองและชุดที่สามเนี่ยมันมีเหตุที่มาและที่ไปมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไม
อืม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 
ทำไม THCOM ถึงเลือกในชุดที่สองและชุดที่สาม
ถึงต้องเอา ครับ
นะครับถ้าลองไปดูเนี่ยในชุดที่สองเนี่ย
อือฮึ
ตามข้อมูลที่กสทช.ได้มีการอธิบายความกับสื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาวเทียม ทั่วไปหรือว่า Broadcast Satellite
อือหือ
นะครับมีการให้บริการเนี่ยหรือเป็นเส้นวงโคจรที่วิ่งผ่านทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ทวีปเอเชียเหนือทวีปออสเตรเลียทวีปแอฟริกา
ครับ
และภูมิภาคอินโดจีน
อืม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 
และปัจจุบันเนี่ยก็มีมีดาวเทียมที่ที่วิ่งอยู่ละ
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งเดิมเนี่ย THCOM เขาก็เป็นคนที่ดูแล
อ่าอ่าอ่า
ไอ้วงโคจรนี้อยู่
อ๋ออันนี้คือชุดที่สองใช่ไหมคุณ
ชุดที่สองครับ
ไอ้เจ็ดสิบแปดจุดห้า อี เนี่ยนะ
ใช่
อ่าผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงคือปัจจุบันเนี่ยดาวเทียม THCOM หกและ THCOM แปดนะ
อ่าเนี่ยแหละ
อ่าที่ที่เหลืออายุอีกประมาณแปดปีเนี่ยเขาเขาเขาปัจจุบันเนี่ยใช้วงโคจรนี้อยู่
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนฮะก็ตัว THCOM เองก็จะ เบื้องต้นนะครับมีการประเมินว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเอาตัวนี้เพราะว่ามันต่อยอดได้ไง
อ่าใช่
หากว่าเนี่ยมันต้องเหลือโอ้ยต้องแปดปีอ่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังใช้ตัวดาวเทียมหกเอ่อไทยคมหกกับ THCOM แปดได้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวของ ชุดที่สองนะที่ THCOM ถึงอยากได้นะครับเอ่อส่วนอีกชุดหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือชุดที่สามใช่ไหมครับคุณจตุพร
อืม ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า อี
ครับ
อ่าอันนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นวงโคจรที่ดาวเทียม THCOM สี่ใช้งานอยู่
อืม
อ่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ ตัวนี้นะครับก็จะมีการยิง THCOM เก้าขึ้นไปแทนอ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเดิมเนี่ยก็คือ
อ่า ครับ
THCOM สี่เนี่ยใช้อยู่นะครับแต่ว่าวงโคจรเนี้ยแต่ว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าเดี๋ยวตัวของ THCOM เนี่ยถ้าได้มาแล้วเนี่ย ก็จะยิง THCOM เก้าขึ้นไปใช้วงโคจรนี้นะนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าดูแล้วเนี่ยทำไม
อืมอืมอืม
THCOM ถึงสู้ในสอง สองวงโคจรนี้
คือหนึ่ง
ครับ
การยิงดาวเทียมยังไม่ต้องยิงในเวลาอันใกล้นี้
อืมใช่
ของเดิมเนี่ยยังมีสามารถที่จะวิ่งได้อยู่
วิ่งได้อยู่วิ่งได้อยู่
ก็มีเวลาที่จะทำรายได้รวมถึงกำไรแล้วก็มาบริหารจัดการแล้วก็มีการยิงดาวเทียม
อือหือ อือหือ
ดวงใหม่ขึ้นไป
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่อย่างอย่างกรณีวงโคจรที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบจุดห้า อี เนี่ย
อือหือ
ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการมูลชุดที่หนึ่งเนี่ยตำแหน่งวงโคจรดังกล่าวเนี่ยใช้สำหรับ broadcast ก็จริงแต่ชุดนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญ
ครับ
คือใครที่ได้ไปเนี่ยต้องยิงดาวเทียมภายในเดือนพฤศจิกายน ของปีหกเจ็ด
โอ้
ก็คือปีหน้า
ใครจะไปสร้างทัน
นี่ไง นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าน่าจะเอ่อเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ให้กับทางเอาไว้กับทางด้านสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า
<laughs> เออ อ่า อ่าฮะ
ไอ ที ยู
ครับ
แล้วก็เป็นที่มาที่ภาคเอกชนเองอาจจะมองว่าหนึ่งคือ
อืม โอ้โห
คงมีเวลาเตรียมตัวไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันอืม
สองหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ชุดที่หนึ่งเองก็ไม่ได้มีใคร
อืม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 ครับ อืม อืม
เอ่อมีการเคาะราคากันไป
อ๋อไอ้เงี้ยถ้าทางในทางทฤษฎีก็คือว่าถ้าจะให้ทันก็คือต้องมีดาวเทียมอยู่แล้วอะ
อืม พร้อมละ
พร้อมแล้ว
ใช่
ที่จะยิงคือหมายถึงว่ามีดาวเทียมสำเร็จรูปไว้แล้วอะ
ใช่ครับ
ถึงจะเอาได้
คืออย่างที่บอกว่ากว่าจะสร้างกว่าจะดำเนิน้การต่างๆมันมันหลายปีเหมือนกัน
โอ โหหลายปีนะหลายปีนะดาวเทียมไม่ใช่ทำง่ายๆเนาะ
ใช่
อ๋อ
นะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาที่เอ่อหลายคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วสุดท้ายยังไง
อืม
มันจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อ
อืม
ในแง่ของเรื่องของการดำเนินการ
อ่านะครับ
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราดูในชุดที่สอง
ครับ
และชุดที่สามเนี่ยมันคือมันคือวงวงโคจรเดิมที่ไ THCOM เนี่ยเขาเคยดูแลอยู่ละ
อืม
แล้วก็มีว่าเอ่อมีของพร้อม
อ่า ครับอืม
ในการที่จะเข้าไปเอ่อดูแลกันต่อ
อืม อ่าใช่ใช่แล้วก็แน่นอนนะครับในแง่ของการสร้างดาวเทียมเนี่ยอย่างที่เราได้เคยได้พูดคุยกับทาง
อืม
อ่า ซี อี โอ ของทาง THCOM นะก็ใช้โอ้โหลูกลูกหนึ่งก็ดวงหนึ่งนะ
ครับ
หลายเกือบเกือบหมื่นล้านอ่ะ
โอ
หกเจ็ด้พันล้านนะ
นี่ไง
อ่าแล้วก็แล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นโอเคแหละยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ
ครับ
ส่วนอีกสักอันหนึ่งฮะเป็นผมว่าเป็นติ่งของวงโคจรแล้วกันที่ เอ็น ที ได้ไปเป็นติ่งอ่ะมันแค่แปดล้านไงเก้าล้านเอง
อ่าเนี่ย เนี่ย ก็เนี่ยผมเมื่อกี้ผมก็ถามถามคำถามไปเหมือนกันว่า
ครับ
เอ๊ะ ไอ้แปดล้านเก้าล้านเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
เออนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือผมก็ไปพยายามไปหาข้อมูลนะเมื่อวานเนี่ยทางทีมงานก็ไปถามคุณพิสุทธิ์
ครับ
งามวิจิตรวงศ์เหมือนกันนะว่าเอ๊ะนักนักวิเคราะห์อาวุโสจากบริษัทหลักทรัพย์ กสิกรไทยบอกเอ๊ะ เอ็น ที จะเอาไปทำอะไร
อืม
คุณพิสุทธิ์บอกว่างี้ว่ากรณีของ เอ็น ที ที่ชนะประมูลวงโคจรหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยนะฮะ ถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไรสำคัญเลยเพราะยังไม่ต้องยิงดาวเทียมในขณะนี้เนื่องจากข้อมูลที่ส่งให้กสทช.ยังไม่ครบสมบูรณ์เลย
อ๋อ
<laughs> เออก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่ขอให้ได้ก่อนไง
ครับ
เอามาก่อนนะเอามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องไปตามต่อเพราะว่าไอ้ประเด็นนี้ครับคุณจตุพรเพราะก่อนนะเนี่ย
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วคุณบุญภาพูดถึงเหมือนกันเรื่องว่า มันจะมีใครที่เป็นเงาอยู่ข้างหลัง เอ็น ที อยู่ไง
เหมือนคุ้นๆว่า
อ่า
อาจจะมีดาวเทียม
อ่าอยู่แล้วไง
แต่ไม่ใช่ของบ้านเรา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ผมเหมือนผมแอบแว่วๆแอบได้ยินจากรายการนี่แหละ
<laughs> อ่า
ที่คุณสุภชัยกับคุณบุรพา
อ่าอ่าอ่า
พูดกัน
อ้าวมันจะนำไปสู่ดาวเทียมจีนหรือเปล่าไง
นี่ผมไม่ได้พูดนะ
อันนี้อันนี้พูดคุณบุรพาพูดไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็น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 เรื่องที่คุยกันแล้ว
ครับ
ว่าคืออย่างนี้ฮะมันมันเอ่อ ว่ากันว่าแล้วกันว่ากันว่านินทากันว่าซุบซิบกันว่าเอ่อ
อ่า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 
เอ็นที ที่เข้าในครั้งนี้ ที่ต้องเข้าประมูล
ครับ
ในครั้งนี้เพื่อจะเอาวงโคจรในครั้งเพราะเนื่องจากว่ามันมีธงจากคนที่อยู่ เอ็น ที ข้างหลังเนี่ย
อืม
ให้เข้ามาก่อนเถอะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้ใช้เพราะตอนนี้เดี๋ยวเขามีดาวเทียมเข้ามายิง
นี่ไง
อ่าแล้วก็ดาวเทียมที่ว่านี้เนี่ยเหมือนก็ตะเตรียมกันไว้แล้วว่าเป็นดาวเทียมจีนไง อย่างที่ผมต้องบอกว่าดาวเทียมเนี่ย มันจะเป็นรถเหมือนเรือดำน้ำหรือเปล่า มีแต่มีแต่เรือไงไม่มีเครื่องไง
อ่า อ่า อ๋อ
เรือดำน้ำจำได้ไหมไม่มีเครื่องยนต์ไง
แล้วดาวเทียมเนี่ย
เออเออ
ไม่ใช่ใครใครจะมาดูก็ได้
เออนั่นน่ะสิ
เหมือนเสาโทรศัพท์เหมือนเอ่อเสาโทรเลขสมัยก่อน
อ่า อ่า อ่าอ่า
ต้องมีความชำนาญ
ใช่
ในการบังคับวงโคจรในการหันทิศหันทาง
ครับ
อะไรต่างๆซึ่งคนที่มีความชำนาญจริงๆณเวลานี้ในบ้านเราเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ก็มีเพียงแค่ THCOM
ใช่เอาง่ายๆคือ อ่าที่หมดสัญญาสัมปทานไปแล้วคุณคุณคุณจตุพรจำได้ไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาต้องคืน asset ต่างๆ
อ่า
แล้วก็ให้กับรัฐและภาครัฐก็ให้
ครับ
เอ็น ที อ่ะเป็นผู้ดูแลต่อ
แล้วยังไงต่อ
ทุกวันเนี้ยก็ต้องจ้างคนของ THCOM ไปไปเป็นคนขับ
คือสุดท้ายเนี่ย
คนขับดาวเทียมไม่อยู่นะ
แม้ว่าจะอยู่ที่รัฐ แต่คนที่มา
<laughs>
support ต่อ
อ่าอ่าอ่า
ก็คืออดีตคนที่เคยได้รับสัมปทาน
อ่า อ่า ก็เนี่ยก็ต้องมาจ้าง
อ่า
THCOM อ่ะบริหารจัดการตรงนี้ต่อเพราะว่า
ครับ
คือต้องยอมรับนะฮะไม่ใช่ว่าคน เอ็น ที ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเอ่อเรื่องของดาวเทียมเนี่ย คนขับดาวเทียมนะฮะมันไม่ใช่ขับจักรยานหน้าปากซอยนะ
นี่ไง ถูกต้อง
ประเด็นคือเนื่องจากว่าดาวอย่างที่วงโคจรเนี่ยมันมีทั่วกันหมดเลยนะ
อ่าใช่
เผลอเลยนี่หลุดจากวงโคจรไปซวยเลยนะ
อ่ะ ถูกต้อง
หายเลยนะ
คือเรียกว่ามันต้องบังคับทิศทางให้ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องรู้รู้หลักการต่างๆไม่ได้เป็นแค่เรื่องของทางด้าน
ครับ อือฮึ
วิศวกรรมการสื่อสาร
อ่า
มันต้องดูในเรื่องของการการใช้หลักฟิสิกส์
โอ้โห อ่าใช่ใช่
เรื่องของวงโคจรต่างๆ
อ่าอ่าอ่า
การเคลื่อนย้าย
ใช่ใช่
ดาวเทียมและอย่างที่บอกว่าเอ่อมันมีช่วงเวลา
อือฮึ
ในการหันหันทิศหันทางอะไรต่างๆด้วย
อ่าใช่
ก็เลยต้องมีบุคลากรที่มีความชำนาญ
อ่าก็เลย
ซึ่งบุคลากรที่มีความชำนาญและทำงานมานานมากๆเนี่ย
ครับ
นั่นคือ THCOM
อ่าใช่มันมันเป็นเรื่องที่เฉพาะทางไง
อืม ครับ
เอ่ออย่างเราเอาเราเห็นง่ายๆเราเราเราเวลาเราดูรถแข่งแล้วกัน ฟอร์มูล่าวันเอยหรือว่าโมโตจีพีเนี่ย จู่ๆผมกับคุณจตุพรไปขับแข่งไม่ได้นะไอ้ระดับ้สองร้อย
โอ
สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะ
ได้ครับ ขับได้แน่นอน
อ่า
นู่นแหละฮะไปอยู่
โค้งแรกเลยใช่ไหม
แหกโค้งอยู่นอกสนามนู่นนะฮะ
<laughs> โค้งแรกไม่โค้งกับเขาเลยนะ
ไปไปไม่ถึงฝั่งฝันแน่นอน
เออเนี่ย ใช่เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเฉพาะไงหรือว่าเอาง่ายๆคือถ้าบ้านเราอะ
ครับ
เอาง่ายๆรถไฟฟ้าใต้ดินกับ บนดินเนี่ยอย่างกรณีของ บี ที เอส กับ บี เอ็ม เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ใครจู่ๆไปขับได้นะเออมันง่ายนะอยู่บนรางสบายไม่ต้องไม่ต้องมีไฟแดงรถติดอะไรเงี้ย
อ่าใช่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  ใช่
แต่มันต้องมีเฉพาะทางนะแล้วก็ใช้เวลาฝึกเนี่ยเป็นปีนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจู่ๆขับแอบฉันขับแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าไปกดปุ่มเฉยๆปึ้ง
อ่าเรา
แล้วก็ไปเลย
อ่าเราเห็นเหมือนเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วเขาต้องฝึกไง
ถูกต้อง อ๋อ
อ่าเขาต้องไปเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิชาชีพเฉพาะทาง
ใช่
ถ้าใครไม่ได้ทำเลยมาทำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับนะฮะ
นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อ THCOM ได้วงโคจรมาสองวงโคจรตามที่ตั้งใจไว้แล้วนะฮะในมุมมองของนักวิเคราะห์อย่างคุณวิสุทธ์เองนะครับจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
ครับ อืม
ก็มองว่าเป็นเชิงบวกนะครับกับทางด้าน
ครับ
THCOM ที่ได้วงโคจรทั้งสองวงโคจรตามที่มีการตั้งตั้งความตั้งใจกันเอาไว้
อืม
โดยคาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับ THCOM ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
อืม
และประเมินมูลค่าหุ้นที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ห้าบาทต่อหุ้น
อ่าอันนี้เป็นมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้น จากกรณีนี้นะแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้นะ
ครับ อ่า
ต้องใช้เวลานะฮะต้องต้องต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าไอ้ที่ว่า พันห้าร้อย ล้านบาทอย่างเงี้ยเขามีแยกกันสอง สองเพื่อความชัดเจน
ครับ
มันมีสองช่วงวงโคจร
อืม
อ่าไอ้วงโคจรที่เรียกว่าวงโคจรหนึ่งหนึ่งเก้าห้า อี เนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันแบ่งว่าเอ่อน่าจะได้รายได้จาก THCOM ประมาณสักไทยคมน่าจะได้รายได้จากส่วนตรงเนี้ยพันล้านบาทนะครับ
ครับ
เอ่อต่อปีนะขณะเดียวกันในส่วนของวงโคจรอีกอันหนึ่งก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า อี เนี่ยอันนี้ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปี อันนี้ที่คาดการมองไปข้างหน้า
อืม ครับ
อ่ามันก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีนั่นเอง
ซึ่งใน ชุดที่สามเนี่ยที่ หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า
ครับ
เนี่ย
อือ
มันมีข่ายงานดาวเทียมเนี่ยประมาณ สามสี่ ข่ายงาน ทั้งในระบบบอร์ดแบนและบอร์ดแคส
อืม อ๋อถึงว่ามันมีมันมีรายได้สูงใช่ป่ะฮะ
อ่า อ่าถูกต้อง
ที่บอกว่าพันล้านต่อปี
ถูกต้อง
อ๋อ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 
นี่แหละฮะนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตัวมูลค่าการประมูลมาถึงสูง
อืม อืม
รวมถึงในแง่ของรายได้
อืมอืม
อย่างที่มีการวิเคราะห์กัน นะครับอ่ะเดี๋ยวก็รอดูว่า
อ่านะครับ
ราคาหุ้นของ THCOM จะตอบรับการประมูลครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างที่คุณสุภชัยบอกไปคือ
อ่า อ่า อืม
ก่อนนั้นเนี่ยเขาเข้ามาเก็งข่าวเรื่องนี้
เก่งไปอ่ะ อืม
มาแล้ว
อ่าวันนี้ sell on fact ชัดเจนเลย
ครับ
วันนี้ราคาลงไปประมาณสักยี่สิบตังค์หรือประมาณ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ก็ยังดีฮะราคา สิบหกบาทสิบสำหรับ THCOM นะขณะนี้
อ่ะก็ถือว่ายังสามารถที่จะ
อืม
ยืนเหนือราคาก่อนหน้า
อืมอืม
ได้อยู่นะครับแล้วก็ลองดูว่าภายใต้การมาดูมาอยู่ในบริษัทแม่อย่างกราฟ
ครับ อืมอืมอืม
ทิศทางการพัฒนาจะเป็นอย่างไร
อ่านะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของข่าวทั้งในแง่ของข่าว
อือฮึ ครับ
การ สร้างจิตวิทยาทางลบ
ครับ
หรือการดิสเครดิตตามที่เราเรียกกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเอ๊ะยังจะมีเกี่ยวข้องกับใครบางคนหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าเรื่องนั้นก็หมดไป
ครับ
และในแง่เรื่องของการดำเนินการธุรกิจต้นทุนต่างๆ
ครับ
ทางกราฟเองก็น่าจะสนับสนุนทาง THCOM อย่างเต็มที่
อ่าใช่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับในเรื่องของดาวเทียมชัดซะละ
ครับ
ชัดละชัดละนะครับ